สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
การงานส่วนคนที่ทำงานออฟฟิศคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาซึ่งทำให้คุณต้องรับผิดชอบงานเพิ่มขึ้นหรืองานอาจจะกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานยังไม่เสร็จสิ้นอาจจะกำลังเร่งทำให้เสร็จทันเวลาตัวคุณเองอาจจะมีความเครียดกังวลกับเรื่องงานที่อาจจะเกิดปัญหามีสิ่งขัดข้องมีหลายอย่างต้องแก้ไข อาจจะเกิดความกังวลว่างานอาจจะไม่สำเร็จหรือออกมาไม่ดีเรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณวิตกกังวลแต่ขอให้เชื่อมั่นเถอะว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมันไม่ได้เลวร้ายไปอย่างที่คุณคิดทุกอย่างทุกปัญหาต้องใช้เวลาถ้าวางแผนและลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วผลงานก็จะออกมาดีเพียงแต่ให้คุณใส่ใจในรายละเอียดของการทำงานให้มากอย่ามองข้ามในเรื่องเล็กๆน้อยๆในที่สุดคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะแต่ในข้อเสียก็มีข้อดีนะคะข้อดีคือผู้ใหญ่เจ้านายให้ความเมตตาเอ็นดูเราเป็นพิเศษค่ะแต่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไปบ้างส่วนลูกน้องก็ถือว่าดีอยู่ในโอวาทของเราแต่คุณก็ไม่ควรที่จะโอบอุ้มเขาไปซะทุกอย่างนะคะหัดให้เขาทำอะไรเองบ้างไม่อย่างนั้นงานทุกอย่างคุณต้องรับผิดชอบคนเดียวซึ่งมันจะเหนื่อยและหนักไปสำหรับคุณสำหรับบางคนที่กำลังรอคอยหรือกังวลอะไรบางอย่างอย่างมีความหวังเช่นคนที่เป็นเซลล์ก็อาจจะรอลุ้นลูกค้าเซ็นสัญญาหรือบางคนก็รอเงินตกเบิกซึ่งสิ่งนี้คุณต้องรอคอยตอนนี้ยังไม่สำเร็จต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะถึงจะเห็นผลสำหรับคนที่ทำงานค้าขายถือว่าดีค่ะจะมีลูกค้าเข้ามามีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินก็คือมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากภาระตรงจุดนี้ไปได้การเงินที่เคยมีอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นส่วนใครที่ก่อนหน้านี้สถานะทางการเงินค่อนข้างจะย่ำแย่ก็ขอให้อดทนนะคะดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้วช่วงนี้ก็ขอให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะเพราะในที่สุดแล้วคุณจะอยู่เหนือปัญหาสามารถจัดการเรื่องของการเงินได้มีชีวิตที่ดีขึ้นสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินอีกต่อไปค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะมีความสุขมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ส่วนใครที่มีแผนจะแต่งงานบอกได้เลยนะคะว่าเหมาะมากๆค่ะในการเจรจาสินสอดหรือคุยเรื่องของการวางแผนแต่งงานกันค่ะความรักสำหรับคนโสดให้ระวังอาจจะเข้าไปพัวพันกับคนที่มีคู่แล้วต้องเช็คดูดีๆนะคะว่าเขามีคู่หรือยังส่วนถ้าใครที่มีคนคบหาดูใจกันอยู่ถ้าคุยกันเกิน6เดือนขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลค่ะแต่ถ้าใครเพิ่งคุยกันได้ไม่นานยังไม่ถึง6เดือนก็ต้องระวังนะคะในความเป็นจริงเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้ค่ะหรือความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ
สุขภาพให้ระวังในเรื่องของสายตา อาจจะมีการล้าของสายตา ตาแห้ง ซึ่งอาจจะเกิดจากการดูมือถือนานๆ หรือทำงานจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเกินไปนะคะ เวลาที่ต้องทำงานนานๆ ก็ให้พักสายตาเป็นระยะนะคะ
โชคลาภ
ในเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าให้ใช้เซนส์ของตัวเราเองค่ะ เชื่อความฝันของตัวเราเอง หรือเราได้ยินหูแว่วอะไรนี่แหละค่ะ ให้ลองเอาเลขนั้นนะคะ มาเล่นเป็นเลขนำโชคได้นะคะ